แท็ก A01 ครับ
Track A01 เอาละครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไฟแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ ไม่มีรถย้อนกลับนะครับเช็คด้วยครับทีมงานครับ
มีกลับมาคันหนึ่งพี่ย้อนมา
เราสักครู่ครับมีรถกลับมาคันหนึ่งครับ นี่คือความอันตรายนะครับในการแข่งขันนะครับ พอผมแจ้งไว้แล้วครับรถวิ่งไปแล้วครับให้วิ่งไปให้สุดทางเราเลี้ยวออกด้านนอกนะครับ
ติดตามพี่อยู่ในเฟซนะพี่ ติดตามพี่อยู่ในเฟซอยู่นะพี่
ไม่เป็นไรครับกลับมาแล้วเดี๋ยวรอ track เคลียร์สักครู่ครับ
เหมือนพี่ add เฟซผมมาใช่ป่ะ
นี่ถ้าปล่อยออกไปนี่สวนกันเลยนะฮะอันตรายมากครับ
ทีนี้กลับคู่เลยพี่ เห็นพวกกลับแล้วกลับตามไปเลย
อันตรายนะครับคันต่อไปนะครับที่กำลังทำการแข่งขันนะครับวิ่งไปให้สุดทางแล้วออกด้านนอกนะครับวิ่งไปให้สุดทางแล้วออกด้านนอกนะครับไม่วนกลับมานะฮะ ไม่งั้นเราต้องมารอกันอยู่นะครับ พร้อมแล้วส่งสัญญาณเจ้าที่ครับ
ถอยหน่อยพี่ถอยหน่อยถอยหน่อยเหยียบ center ครับถอยหน่อยครับ
Track A ถอยนิดนึงครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไฟต้องดวงพี่ไฟต้องดวง
โอเคครับ
โอเคครับ รถกระจกหน่อยพี่ track B
โอเคไหม
รถกระจกหน่อยครับ
เขาอาจจะเปิดไม่ได้ก็ได้ผมมึงไปทางขวาดิไม่เดินเดินเดินมาหน่อยเดินมาหน่อยโอเค
โอเคพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ
โอเคครับ 30 วินะครับทุกคนครับ อ้าว track B เคลียร์ไม่เข้าฮะ
คันต่อไปมารอหน้าเส้นเลยครับ
คันต่อไปมาเลยครับ ไม่พอใจมาซ้ำนะครับ โอ้โหทะลุเยอะครับ